ไม่สดทิ้งเลยจ้ะทำเองหมดเลยค่ะเลขานิดนึงทำคนเดียวแซ่บแซ่บแซ่บถึงช่วงกลัวลูกค้าไม่อิ่มปลาเนื้อดีมาก หมึกน้ำดำดีมาก ค่ะ บอกอร่อยทุกอย่างคุ้มค่ากับการรอคอย ที่นี่ค่ะ ซ้อต่าย
สวัสดีค่ะทุกคนขอกระซิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก พบกับBAIFERNแล้วนะคะ เย่ EP นี้นะคะ เป็น EP ภาคต่อจากที่เราไปตลาดประมงหาดจอมเทียนมานะคะทุกคน ร้านที่เรามาอยู่ณที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ฮอตฮิตแล้วก็ดังมากๆใน TikTok นะคะ ซึ่งใน YouTube เองก็น่าจะดังเหมือนกัน ร้านซ้อต่ายซีฟู้ด นั่นเอง นี่ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะเราก็มาตามที่แบบรีวิวที่เฟิร์นมาถึงตอนนี้ 4:09 นนะคะ รอคิวแป๊บหนึ่งนะ ร้านจะอยู่ที่นาเกลือซอย 6 แต่ว่าที่จอดรถด้านในซอย 6 จะไม่มีนะ ทุกคนจะต้องเลี้ยวไปจอดที่ซอย 3 ฝั่งตรงข้ามนะคะ ขับเข้าไปในซอยนิดนึงประมาณ 20 เมตรนะคะ ก็จะเจอที่จอดรถเป็นลานกว้างๆเลยนะคะ สามารถจอดตรงนั้นได้ แล้วก็เดินข้ามฝั่งมาแป๊บเดียวนะคะ คนเยอะมากทุกคนร้านจะเป็นร้านแบบว่าริมทะเลแบบน่ารักน่ารักนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งรอ แล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเล ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ ตอนนี้เราได้เมนูอาหารมาละ เมนูก็มีเยอะพอสมควร ตอนนี้เขาเริ่มเปิดเพลงสร้างบรรยากาศแล้วนะ เพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว เราก็อาจจะแบบว่า นั่งชิลๆ
ก่อนที่เราจะสั่งอาหาร เฟิร์นขอแนะนำร้านแป๊บหนึ่งนะคะ ร้านซ้อต่ายจะอยู่ที่นาเกลือซอย 6 เดินตรงเข้าไปเกือบสุดซอย แต่ไม่ลึกมากนะคะ บรรยากาศร้านจะไม่มีแอร์ ตกแต่งร้านมีสีสันน่ารัก เหมาะกับเป็นร้านอาหารริมทะเลสุดๆเลยค่ะ และประดับตกแต่งตรงผนังด้วยรูปถ่ายของลูกค้าที่เคยมาทานอาหารที่ร้าน มีดารามาทานเยอะเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าคนเยอะมาก เป็นร้านลับที่ไม่ลับอีกต่อไป เมนูแนะนำทางร้านก็จะมีป้ายติดตรงหน้าร้าน ในเมนูก็มีนะที่สำคัญร้านหยุดทุกวันพุธ ใครจะมาอย่าลืมเช็ควันกันด้วยนะ ไปสั่งอาหารกันเลยค่ะ
เมนูเดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเมนูแนะนำวันนี้มีอะไรบ้าง จะสั่งมาเฉพาะที่แบบว่าเมนูที่เราอยากกินนะคะ ร้อนมากทุกคนนี่ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงนะคะ
3:30ค่ะ
เปิด3 โมงบ่าย 3 โมงครึ่งปิดกี่โมงคะ
ปิด 4 ทุ่มค่ะ
ปิด 4 ทุ่มโอเค
มาช่วงถ้า มาช่วงประมาณทุ่ม ทุ่มกว่ากำลังดีไม่ค่อยมีคนแล้ว
อ๋อกรณีตอนนี้จะร้อนไปหน่อย <laughs> ร้านจะเปิดตอนบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะทุกคนปิด 4 ทุ่มจริงๆแล้วอ่ะเฟิร์นอ่ะเกือบจะมาตอนเที่ยงนะดีนะที่แบบตอนกลางวันเราอิ่มเราไม่อยากกินอะไรก็เลยแบบคิดว่าจะมาตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่ามาตอนทุ่มนึงกำลังดีนะซึ่งตอนนี้ร้อน <laughs> ร้อนจริงร้อนจริงเหงื่อแบบเห็นปะเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะทุกคน เมนูที่เฟิร์นอยากกินมากเมนูแรกเลยหมึกสีดำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่หมึกผัดน้ำดำ เราได้สั่งไปแล้วนะคะทุกคนเมนูของเขามีเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าที่เราสั่งไปนะคะ มีหมึกผัดน้ำดำ150 บาท กะเพราปลาหมึก 150 บาทนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราจะสั่งเมนูกั้งผัดพริกเกลือแต่ว่าค่ะ
ต้องเก็บข้างนอก
ได้เลยค่ะ อ๋อ
ขวางหน้าบ้านเขาออก
อ๋อ เมื่อกี้เราจะสั่งกั้งผัดพริกเกลือ แต่คิดว่าน่าจะกินไม่หมดก็เลยเปลี่ยนเป็นเมนูน้ำหนึ่งอย่าง สั่งเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนมานะคะ 150 บาท
A few moments later.
เราได้ตัดสินใจเปลี่ยนเมนูนะคะทุกคน เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว ราคา 300 บาทค่ะ
แล้วก็สั่งน้ำสมุนไพรไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นเมนูทั้งหมดให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเมนูเยอะมากๆเลยค่ะ แยกเป็น หมวดหมู่ชัดเจนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็ตอนนี้เฟิร์นก็ รออาหารก่อนนะคะ ส่งเมนูไปแล้วรออาหาร
เลยขอไปบุกหลังร้านกันแป๊บนึงนะคะทุกคน
คนนี้คือซ้อต่ายใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี้ย
อ๋อ ลงครัวทำอาหารเองเลยเหรอคะ
อ๋อทำเองหมดเลยค่ะเนี่ยช่วยพี่ฝากตัวเลยพี่กุ้งหลงตัวตวงค่ะเมื่อกี้นี้ขอโทษทีนะคะ
เรามีสูตรอยู่แล้วหรือเปล่าคะตรงนี้
ไม่มีเลยค่ะเคยทำกินจากที่บ้านแหละค่ะวิชาจากแม่มาเลยค่ะ
<laughs> อาหารออกช้าแต่เพราะว่าเราทำเองทุกอย่าง
เปลี่ยน ใช่ค่ะเพราะว่าจานต่อจานเลยจ้ะ
แต่สีสันแบบว่าดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแซ่บแซ่บแซ่บถึงซวง
ตั้งกระเทียม
มีกั้งผัดเกลือ
กั้งพริกเกลือ อ๋อหนูขอโทษค่ะ
เดี๋ยวกั้งกระเทียมจะพริกเต็มไม่ได้ เตรียมแล้ว ไม่ให้เยอะ กลัวลูกค้าไม่อิ่ม มากเลย หนูนี่หนูก็โรยนี่ไปหน่อยค่ะ บอกลูกค้าว่ามันมีกุ้งมันหลงตัวหนึ่ง
วัตถุดิบนี่เราเอามาจากไหนคะพี่
จากเรือเลยค่ะ
อ๋อจากเรือคือเรารับมาเองรับตรงมาเลย
ใช่รับส่งมาเลยค่ะ
ก็คือสดสดมาก
สดแน่นอน ไม่สดทิ้งไปเลยจ้ะ
<laughs> ไม่สดทิ้งไปเลยนะคะ
ใช่
ยอดจริงๆนะคะ
ใช้ไม่ได้เก็บออกมาเลยค่ะ
สุดยอดเลยซ้อต่าย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูไปนั่งรอทานข้างนอกนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจ้ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดนึง
สั่นแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรารออาหารประมาณโอ้เกือบ2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนตอนนี้ไข่ปลาเราออกมาเร็ว แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ไข่ปลากับมีปลาด้วย
อันนี้ผม ติดไหม ถ้าไม่ติดเอาขอปืนน้องก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยจนลืมพูดเลยอะแกงส้มไข่ปลาอร่อยมากทุกคนคือไข่ปลามีความเหนียวหนึบไม่คาวเลย แล้วก็แบบปลาเนื้อดีมากเนื้อดีมากจริงๆ อร่อยกลมกล่อมดีมากค่ะ เปรี้ยวนิด อร่อยมาก บอกได้คำเดียว นี่ค่ะทุกคน ดำมากแม่ ทุกคนที่เห็นว่าปากเฟิร์นดำเลยนะ เมื่อกี้เฟิร์นแอบกินไปคำนึงนะเฟิร์นจะบอกว่าหมึกน้ำดำเขาอะ ดีมากแบบหมึกแบบสดมากค่ะ รสชาติแบบหวานกลมกล่อมสมกับแบบเป็นหมึกน้ำดำคืออันนี้เป็นครั้งแรกที่เฟิร์นกินหมึกน้ำดำนะคะ ไม่คิดว่ารสชาติจะดีขนาดนี้ทุกคนจริงๆ อร่อยมากคุ้มค่ากับการรอคอย หวานมัน ตัวปลาหมึกเด้งกรอบ นี่ ส่วนผัดกะเพรานะคะ เผ็ดกำลังดีปลาหมึกไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยอ่ะ บอกอร่อยทุกอย่าง คุ้มค่ากับการรอคอย อร่อยหมด คือเฟิร์นนั่งตั้งแต่4 โมงเย็นจนตอนเนี้ย แสงเข้าหมดแล้วอะ ผัดกะเพราก็คือดี เลิศทุกอย่างที่นี่อร่อยหมด เอาเป็นว่าสั่งอะไรก็อร่อยค่ะ ที่นี่ค่ะ ซ้อต่าย เรามาชิมกันทุกคน ไปมา ปากดำมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเฟิร์นฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ติดตามให้เฟิร์นด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งด้วยนะคะ ตรงนี้ทุกคน กดให้เฟิร์นด้วยนะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย